สวัสดีสมาชิกครับ มีรถใช้งานราคาหลักหมื่นสวยๆมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ สภาพงามหนึ่งในร้อยมือเดียวป้ายแดงนะครับ Honda Civic Dimension นะครับ คันนี้ปี สองพันหนึ่ง มือเดียวนะครับ เครื่อง VTEC เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนครับ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยชนเลยนะครับ คันนี้สีสวยเต็มครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งาน ชมได้เช็คได้ อยู่มีนบุรีครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยมากๆนะครับ คันนี้ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ รถสวยๆหน้าเดิมท้ายเดิมครับ ไม่เคยชนเลยนะครับ ใครกำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ บริการจัดส่งทั่วไทย กว้างขวางนั่งสบายดูดี เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ สีสวยเต็มร้อยนะครับ ระบบแอร์เย็นฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ภายในยังสวยอยู่มากๆเลยนะครับ คันนี้ปี สองพันหนึ่ง ดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ชมได้เลยครับ คันนี้สวยๆ มาดูรถทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ มาเลยครับ ค่าย Honda นะครับ มือเดียวเครื่อง VTEC สภาพสวยมากๆนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ มือเดียวดูแลมาดีมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า รถได้สวยได้สภาพแบบนี้ไปใช้งานนะครับ VTEC นะครับ เครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ รถสภาพสวย ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ รอรับรถที่บ้านก็ได้นะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ มีบริการจัดส่ง รถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ Honda Civic Dimension นะครับ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ คันนี้เป็นมือเดียว ไม่เคยชนเลย แล้วก็ไม่เคยแก๊ส ภายในยังสวยมากๆนะครับ เป็นเบาะหนังสภาพเรียกว่าสมบูรณ์มากๆ ไมล์ก็ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ใช้น้อยนะครับ นี่ตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง เลยนะครับ สนใจนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดหรือโทรมาเลยนะครับ โทรมาได้ ไลน์มาได้ ติดต่อมาได้เลยครับ รถสวยๆ กว้าง นั่งสบาย อะไหล่เยอะครับ และคันนี้เป็นเครื่อง VTEC ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์นะครับ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์ ใครที่หารถราคาหลักหมื่นนะครับ ก็คันนี้น่าสนใจและก็สวยมากๆนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับ เผื่อมีคนที่กำลังหาถูกใจนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ สภาพนี้น่าสนใจมากๆนะครับ